สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
คัดแต่ของเด็ดๆ อัปเดตให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นด้วย Hutch Smartphone
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของคู่รักคู่หวานอย่างสาวเอมมี่กลิ่นประทุมและหนุ่มซีศิวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวสั่นคลอนเรื่องความรัก ทั้งคู่ก็เลยขอสยบข่าวด้วยการมี plan แต่งงานค่ะ
ถูกถามและถูกทักเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้งว่าเมื่อไรจะมีข่าวดีสักทีแถมพักหลังยังมีข่าวมือที่สามออกมาให้วุ่นวายใจเป็นระยะ ล่าสุดสาวเอมี่กลิ่นประทุมแอบเผยว่าขอเวลาอีกสองปีพอเมื่อไหร่ค่อยว่ากันค่ะ
ก็จริงๆข่าวดีเนี่ยก็ก็ยังนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ต่างคนยังอยากทำงานกันอยู่ไอ้แต่งเนี่ยคงคงมีแหละแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้น่าจะสองปี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูอีกอีกทีนึงว่าแบบงานมันไปถึงไหน หรือว่าความพร้อมของแต่ละคนเป็นยังไง
ดูท่าความรักจะไม่ราบรื่นเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะสาวจุ๋ยวรัทยาได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้ห่างกับหนุ่มนิววงศกรซะแล้ว แต่ถึงยังไงเจ้าตัวก็ยังไม่ใช้คำว่าเลิกกันค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะห่างๆกันค่ะก็คือความห่วงใยความอยากดูแลว่าเอออยากให้แบบสบายดีสุขภาพดีมันก็ยังมีอยู่ค่ะ
ถึงจะมีข่าวว่าสาวโบคนสนิทของหนุ่มปอทฤษฎีจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็ไม่ทำให้หนุ่มปอหวั่นกับกระแสข่าวต่างๆ แถมยังไม่มีผลกระทบกับความรักของพวกเขาทั้งคู่แต่อย่างใดค่ะ
รู้สึกตอนนี้คือรู้สึกธรรมดามากครับ เพราะว่าผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าใครมีประวัติยังไง เคยผ่านกับอะไรมาบ้าง ผมรู้ตั้งแต่แรกก่อนที่ผมจะคบกัน เพราะฉะนั้นผมไม่ตกใจอะไรเลย ต้องให้กำลังใจกันครับผม เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะแข็งแกร่งและยอมรับมันได้ทุกๆคนหรอกครับ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากร้าน Amity Platinum Fashion Mall แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ